ตอนนี้คุณตาว่าเบาขึ้นไปเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เบาขึ้นเยอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขาผมเกือบเกือบปกติแล้ว
ปกติแล้ว เป็นบุญ
บุญจริงๆฮะเพราะว่าเวลาเข้าสมาธิทีไรผมก็ต้องอธิษฐานถึงถึงหมอที่เก่งที่สุดอ่ะพอดีมาเจอโดยบังเอิญจริงๆที่
โอ้
เป็นเป็นเพราะว่าบุญเก่าที่พ่อได้ทำมาได้มาเจอปู่เทพพอดี
ครับใช่
นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> วันนี้นะครับมีพ่อนะครับ ซึ่งป่วย แล้วป่วยเป็นอย่างนะปู่
ดูครับเส้นประสาทต้นคอรถคว่ำ
กระ จากรถคว่ำ
รถคว่ำ
อ๋อรถคว่ำ
จากขอนแก่นจากอำเภออะไรคุณตา
เมืองเลยครับ
อำเภอเมืองขอนแก่นเลย
อยู่ในเมืองเลย
เดินทางมาไกลเหนื่อยไหมนี่
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยใช่ไหมเหมารถเข้ามาเลยรถตัวของ
รถลูกลูกเข้ามา
โอ้ค่อยๆเอาประคองคุณตาลงค่อยๆนั่ง
อ๋อคุณตารถคว่ำนะครับ
ขอบคุณนะครับคนสุรินทร์ทีวีอำพล channel
โอ้
บ่าวเชียงคานนะครับ
ดังเลยปู่ดังพอแรงแล้วเนี่ย
ปู่ขอโทษนะครับ
ดังแล้ว
ถ้าไม่เห็นใน YouTube ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย
โอ้
เป็นบุญเป็นบุญ
พอดีปู่ออกอากาศเห็นพอดีเลย
ขอบคุณคนสุรินทร์ทีวีนะครับขอบคุณอำพลขอบคุณบ่าวเชียงคานนะครับ
เอาผมไปดูเร็วดังเลย
เอาผมไปลงแล้วดังเลยครับว่าไง
ผม ผมจะดังกับปู่ละเนี่ย
เอ
เดี๋ยวเหยียบปุ๊บเดินได้เลย
อ นอนคว่ำเลยคุณตา
โอ้ยโอ
น้อนคว่ำเออคว่ำเลยคว่ำเลย
ย ความเหลือความเหลือ เลย
ไหนคนที่ดูแลคุณตาผมสัมภาษณ์หน่อยแป๊บหนึ่งขอเวลายี่สิบนาทีนะครับคุณตาเถิบมานี่นิดๆครับมาอีกครับเอออีกนิดๆครับกระดูกเคยหักเคยเพไหมตา
มันลาวฮะกระดูกซี่โครง
ลาวกี่ปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วฮะ
โอ้เวลาผมเขย่าเขย่าอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็มาเกิดมา
มันเป็นยังไงมั่ง
มาหลังดอกหลังดอตอนหกล้มตรงนี้ฮะมันดอแต่กินยาอยู่มันหายแล้วล่ะ
โอ้คุณตาเจ็บที่ต้นคอบอก
คอทับเส้นประสาท
ซ้ายหรือขวา
สองเส้นเลย
ข้างซ้ายกับข้างขวาตรงที่ปู่จับลงอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้เข้าสมองไหมนี่
ครับ
เข้าเลย
ใช่ครับ
เพียงแค่เราแตะเอาไฟฟ้าในตัวเข้านี่ก็วิ่งเข้าสมองเข้าสมองเลยใช่ไหมนี่
ครับซ้ายด้วยขวาด้วยฮะ
โอ้ เวลาปัวมือออกงี้โล่งไหม
โล่งครับ
โล่งเลย
แขนสองข้างนี่ ชาหมดขาสองข้างชาหมดฮะบวมด้วย
โอ้
นั่นแหละฮะตรงนั้นแหละที่มัน สองเส้นเลย
ขาไม่หักไม่เพลใช่ไหมครับ
ไม่หักครับแต่ว่ามันชา บวมด้วย
พร้อมแล้วนะครับหนึ่งสองสามพร้อมเลย
ครับ
ขอเวลายี่สิบนาทีนะครับพี่พี่ยูทูบครับ
ครับ ขาข้างนี้เนี่ยมันติดอยู่กับเครื่องรถ ออกไม่ได้เขาดึงออกผม เลยเคล็ด
เส้นขาดนี่ตา
ครับ
เส้นขาดใช่ไหม
ไม่คงไม่ขาดนะฮะแต่ว่าเขาดึงยังไงไม่ทราบแต่ผม มันมันยังเคล็ดอยู่
โอ้ ได้ดูใน YouTube ก็เลยมาเลย ขอบคุณอำพล channel ขอบคุณบ่าวสาขอบคุณคนสุรินทร์ทีวีนะครับขอบคุณบ่าวเชียงคานเด้อ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นอภัยทานนะครับแชร์แชร์กันต่อไปนะครับไม่มีตังก็มาได้นะครับพี่อีกคนสุรินทร์ทีวี ครับบ่าวอำพลครับ บ่าวเชียงคานไม่มีตังก็มาได้เพราะความความจนคนรวยมันไม่เหมือนกันนะครับ
โอ้ยปู่เอ้ยเสียดายเลยที่เลย มันเกลียดสิวพวก บ้านเลขเลขบ้านก็ตรงกันพอดีด้วย เจ็ดแปด
ก็ได้มีคนสุรินทร์ทีวีนี่แหละถ่ายออกช่องแปดให้ พี่น้องถึงได้รู้จักกัน
อืม เขาเขาไม่มาถ่ายผมก็เห็นไม่อยู่ว่าเลย
ครับ
พอดีวันนั้น เจอพอดีเลยโอ้ดีใจเลย
ดูช่องไหนวันนั้นอำพลหรือบ่าวศักดิ์หรือคนสุรินทร์ทีวี หรือบ่าวเชียงคาน ช่องไหนก็ได้ครับดูได้หมดเลย อุ้ยกระดูกสันหลัง
มันเคยดอกฮะ
มันซ้อนกันเลยนะครับ เดินทางมาเหนื่อยไหมตาจากขอนแก่น
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ ผมต้องจะไปเที่ยวเมืองนอกอีกเลยปู่
จะไปเที่ยวเมืองนอกอยู่
ไปอังกฤษไปอเมริกาสองประเทศ
โอ้ คนมีตังค์นะเด้ถึงไปได้อย่างเงี้ย
ลูกลูกเขาอยู่ที่นู่น
โอ้
อังกฤษก็มีอเมริกาก็มีเขาให้ไป
โอ้
เที่ยว ก่อนที่จะตายยังเที่ยวซะก่อนเดี๋ยว
โอ้ เด็กๆดูแล้วห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เพราะมันเป็นการดูสำหรับผู้ใหญ่นะครับ
นั่นแหละลูกสาวก็ดอด้วยนะปู่นั่นน่ะ
สุดไหม
จะให้ปู่ จัดการให้อยู่ เดินหลังค่อมเลย
สุดไหมตา รู้สึกดีไหม
ลูกสาวโอ้
ตอนนี้นะผมเหยียบให้รู้สึกดีไหม เบาไหม
โอ้มีแห้งครับมีแห้งยาวๆเลย
มีแห้งยาวๆเลยบ่
โอ้ยขึ้นข้อ
ถูกแล้วอำพลนี่ ถูกแล้วพี่คนสุรินทร์ทีวี มาถูกทางแล้วนี่ มีแห้งเป็นบ่ตา
โอ้ยแห้ง
ครับ
กระดูกไม่ได้แล้วพ่อผมปวด ขาปวดขาอยู่เลย นี่แขนสองข้างมันเสียไปหมดเลย
เออเอามือเข้าเข้ากลับมาเหมือนเดิม โอเค
นั่นแหละปู่แขนมันจะตายวะ
มีแห้งบ่บาดนี่
เออ
ถือเลยแม่นบ่
เออ
ขอบคุณสื่อทุกช่องนะครับ ที่ถ่ายทำให้คนที่กำลังเจ็บปวดดู ที่เขาไม่รู้อะไรเลยไปไม่ถึงมาไม่ถูก
บุญกฐินหากองเลยพ่อทอผู้ ช่วยเหลือคนเนาะ
บุญกฐินห้ากองยังไม่เท่าปู่ช่วยเหลือคนใช่ไหมตา
ไม่ไม่ไม่เท่าครับไม่เท่า
ดีไหมตารู้สึกชื่นชมกับผมไหม
โอ้ยชีวิตหนึ่งเลยครับ
โอ้
ช่วยชีวิตเลย
ตาเห็นครั้งหนึ่งตาเชื่อและตาศรัทธาเลยใช่ไหมนี่
ผมศรัทธาอยู่แล้วผมถ้าผมไม่อธิษฐานจิตผมก็ไม่เห็น เพราะปกติก็ไม่ค่อยได้เจอเลยในทุก
อืม
อยู่ในทีวีอยู่
รู้สึกโล่งหรือยังตา
ก็รู้สึกดีกันแต่ว่าหัวไหล่นี่ยังนั่นอยู่ ไหล่นี่คือหนักแต่มือสองข้างนี่ชาหมด
ตัวนี้ไปถึงปลายปลายนิ้วไหมตา
ยังครับ
ยัง ตัวนี้ล่ะ ถึงแล้ว
ยัง
ยัง
มันอยู่ตรงหัวไหล่ตรงๆเลยครับ
เดี๋ยวสักครู่ เนี่ย เป็นไงมั่ง เนี่ย บุญกฐินหากล้องกับบ่ทอปูรักษาคนสร้างหูเว้าเว้ย
โอ้ ยบ่พอ ชีวิตคนเลยแหละ
คนเขาวิ่งหาที่พึ่งอะตาเอ้ย ไปบางหมอก็หลอกเอาตังเราสิ
ครับ
โอเค
ปู่ที่ผมทำเนี่ยมันมีผีหน้ามันมาเหตุผมในปู่
ผีหน้ามาเฮ็ดบ่
ผมไปรื้อตูบเขาไหม
โอ้ ไปลือสารหน่อยเขา
ว่ามันศาลมันเถียงหน้า
เออ
เถียงหน้าปู่ถึงเจ้าพอถึงเจ้าน้องเขาเฮ็ดปู่ละบาดที่นี่มันบ่มีหม่องอยู่มันก็มาอยู่หันมันอยู่ใกล้โพ้นผีบาดที่นี่ฝนตกเขาก็เขามาเถียงหน้าเนาะบาดนี้ผมไปรื้อบาดนี้ผมไปรื้อผมบอกว่าผมจะปลูกให้ใหม่อยู่แต่เขาไม่เชื่อเขาว่าผมเป็นเด็กบักเด็กน้อยนี่มันมาแต่ไสมันคือโอหังเลยมันอยากลองของอยู่เขาก็เลยมาลองผมเรื่อย
อืมอืม มามามาทำเราจนพังเลย
ครับ
เหมือนเราทำบ้านเขาพังงั้นเนาะ
ครับแล้วไปรื้อบ้าน
ชีวิตร่างกายเราก็เลยพังเนาะ
ไปรื้อบ้านเขา
อโหสิให้คุณตาเด้อ ถ้าวิญญาณมาด้วยก็อโหสิให้คุณตาเด้อ
ไปขอโทษเขาแล้วล่ะผมบอกว่าผมไม่ได้เจตนาผมต้องการมาทำดีแต่เขาไม่เชื่อผมเอาสารอะไรไปปลูกให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
อืม
ทำบ้านทำช่องให้ใหม่แล้ว
สุดไม่ตาเงี้ย มีแห้งบ่
โอ้ยครับ
มีแห้งคากันดอก
ครับนี่ละนี่ละมันจะตายอยู่ตรงนี้มึงผู้ใดเอาอะไร
ตรงนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ส่วนนี้สุดถึงไหนนี่
ถึงหัวนะฮะ
ถึงหัวเลยใช่ไหม
ครับ
มันน่าจะทับอยู่ตรงนี้อะตา
ครับ
เลือดไม่วิ่งเลยนะ เพราะกระดูกมันงอกติดเส้นเลือดนะครับ
ผมต้องกินผมต้องกินยาอยู่ทุก
ใช่ไหม แพทย์ว่าอย่างนั้นใช่ไหมคุณ
ครับ
โอ้ เป็นเรื่องจริงเลยครับ พี่สมุทร
ผมกินยาอยู่ทุกวันทุกวันเลยเช้าเย็นน่ะยาขยายขยายหลอดเลือด
ผมจะลองแกะออกให้นะครับ สุดไหมตา
ดีฮะ
ถึง
ขอให้
ถึงหัวเลยเนาะ โอเคครับ สุดไหม โล่งไหมคราวนี้
ยังหนักข้างนี้อยู่
หนัก หนักข้างขวา แต่ข้างนี้โล่งแล้วใช่ไหม
อันนี้ไปเบาหน่อย
โอเค สุดไหม สุดที่ตรงคอเลยนะตา
มันมันถึงหัวอยู่อ่ะ
โล่งเลยนะ
มันถึงหัว
ถึงหัวเลย สุดไหม สุดไหม เนี่ยลั่นป๊อตเลย โอเค ดีแล้วล่ะพี่สมุทรที่ถ่ายทำเป็นอภัยทานเด้อ ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี คนสุรินทร์ทีวีนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี อำพล channel นะครับ วันนี้ได้ช่องใหญ่ๆเลยมาถ่ายให้ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ คุณตาตะแคงข้างใดข้างหนึ่งดูครับ โอเค เอาเข่านี้ขึ้นมาครับ ตะแคงตะแคงเลย อึ๊บ รู้สึกเชื่อไหมที่คุณตาพามา รู้สึกเป็นยังไงมั่งถามความรู้สึกก่อนสิ มานั่งตรงนี้ดูสิ เออ แล้วก็ให้ปู่ถามหน่อย เออนั่งตรงนี้เลย ครับ ให้ถามหน่อยถามความรู้สึกหน่อยคุณตาแกดู YouTube แล้วคุณตาบังคับเรามาใช่ไหม เป็นเรื่องจริง จริงเป็นเรื่องจริงแล้วเวลาคุณตามามาถึงตรงนี้แล้วตอนนี้คุณรู้สึกยังไงมั่ง
ต้องรอดูแกหาย
ต้องรอดูแกหายครั้งเดียวไม่น่าจะจะจะหายนะ บางครั้งหากแม้นว่ามีโอกาสก็ก็มาอีก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
บางครั้งพี่น้องต้องใช้วิจารณญาณในการที่เราจะเชื่อและศรัทธาด้วยเหตุและผล บางครั้งคนแก่ เจ็บปวด อยากหายเห็นสิ่งใดเข้าตา บางครั้งเหมือนอย่างเคสเนี้ย คุณตาต้องบังคับคุณมาขืนใจมาแล้วไอ้เราไม่มาก็ไม่ได้เพราะคุณตาจะโกรธ ใช่ไหมเป็นเรื่องจริงใช่ไหมอ่า พอมาถึงแล้วนะครับพอมาถึงแล้วเห็นวิธีปู่รักษาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงมั่ง ออกสื่อเลย พูดตามความรู้สึกเลยพอใจไหมหรือไม่พอใจว่าเลยครับ
ที่ก็ถามมาแต่ว่า ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบ
ค่ะก็ค่อนข้างจะไปทางแพทย์แผนปัจจุบันเยอะ
เยอะครับผม
ค่ะ
มันต้องร่วมด้วยช่วยกันระหว่างแพทย์แผนปัจจุบันกับแพทย์แผนไทย
ค่ะ
นะครับนี่เป็นการบางบางคนอ่ะเขาจะไม่รู้เลยว่าปู่เทพทำอะไรแบบเนี้ยทำไมต้องเหยียบ ทำไมต้องนวดน้ำมันน้ำมันเนี่ยเขาทำมาจากอะไรทำไมต้องใช้เหล็กสีแดงๆแบบเนี้ยมันจะลวกคนป่วยไหมนะครับคนป่วยจะเจ็บจะปวดจากกระดูกหักจากกระดูกเพไหมบางท่านไม่เข้าใจนะครับให้มาพิสูจน์เอาว่าว่าปู่ทำยังไงนะครับเดี๋ยวอีกสิบนาทีเดี๋ยวสัมภาษณ์คุณตาได้เลยนะครับ โอเคขอบคุณครับ เด็กๆจะอยู่ใกล้นะครับ เด็กๆจะเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปไฟแดงก่อนแป๊บหนึ่งครับ
อีกหน่อยปู่รับคนไข้ไม่ไหวแล้ว ต่างประเทศ
ผมขอวันละห้าคนครับคุณตา
ต่างประเทศมันก็จะแห่กันมานี่แหละ
ครับ เพราะมันเป็นศาสตร์แพทย์แผนโบราณแท้ครับแบบนี้ ต้องต้องเชื่อด้วยเหตุและผลบางครั้งอาจจะไม่รู้จริงและอวดตริก็ได้ นะครับเนี่ยมันต้องศึกษารุ่นต่อรุ่นนะครับ ตึงไหมครับคุณตา
ตึงมากนะครับขาสองข้าง
เพราะน้ำมันจากขอนแก่นมาเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆนะคุณ นะครับ
ไกลอยู่ครับขอนแก่นเนาะ ไกลอยู่ แต่ว่ากับคุ้มนะครับว่า มาหาปู่เทพนี่ว่าเป็นบุญนะ
มันเกินคุ้มครับ
เพราะว่าหนึ่ง
ยังว่า
ปู่เราก็เป็นคนใจดีแล้วก็
ผมยังบอกว่าทอดกฐินหากองยังว่าทอปูรักษา
เขาชำนาญนำในการเหยียบเส้น แล้วก็บ่ได้รังเกียจอิหยังในปู่เขาใจดีครับแข้งขาเราจับมือ คือหน่อยคนที่จะเฮ็ดแบบนี้ได้คือ เอาใจเฮ็ดไหมคือปรารถนาที่จะให้คนป่วยนี่
หาย
หายขาดจากอาการป่วยที่เป็นอยู่
ไม่เคยรังเกียจ บางคนใส่แพมเพิร์สมาเนี่ยเยี่ยวไหลขี้ไหลเต็มเลยนะ ผมก็ไม่เคยรังเกียจนะครับ รักษาเสมอกันเลยครับ อุ้มบางครั้งปู่ต้องอุ้มลงจากรถเองนะครับ จริงคุณตา
ปูไม่อยากถึงหัวเลย
ครับ
เขามาเยี่ยมปู่เทพ พระ พระโล เอออยู่ใกล้แต่ก็ยังบ่ทันเคยเข้ามาเห็นปู่เทพเด้อ
ครับ
มื้อนี้ยังบ่ทันรู้ว่าผู้ใดเป็นปู่เทพเป็นคนใด
เอาอีกแล้วอาจารย์แมว
บอกให้ผมได้รู้จักเบิ่งแหน่
ครับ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 อาจารย์แมวนิมนต์นั่งก่อนเด้อเก้าอี้เดี๋ยวกินน้ำเย็นๆก่อนรอสักพักเด้อ
ครับ
จะได้พบปะ
เดี๋ยววันนี้แม่สถาพร อาจารย์จรวด อาจารย์ใบ มานี่หมดเลย เดี๋ยวให้อาจารย์แมวออกฤทธิ์ให้ดูสักนิดเด้อถือว่าปู่เทพขอแล้วแหละ <laughs>
จังเลยปู่
ตึงบ่
บุญเนาะพ่อเนาะผมดีใจแทนพ่อนะที่พ่อ
ตั้งแต่ตอน
คือการเดินทางมานี่ คือไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลยคือพ่อไม่ แบบกำลังใจมาเต็มร้อยเลย
อีกตะแคงข้างอีกข้างหนึ่งคุณตา
โอ้ยผม นึกว่าผมหายมาจะอยู่บ้านคุณ
แค่คิดว่าจะมาหาปู่เทพก็หายแล้ว
ผมดีใจ ผมดีใจว่าผมจะต้องได้มา
ดีใจเนาะนี่แหละกำลังใจสำคัญมากครับ
สำคัญมาก ผมว่าผมต้องหายแล้ว มาเห็นปู่เทพ
บางครั้งเลือดมันไม่วิ่งมันตัน
แกไม่ค่อยเดินแกนั่งนั่ง
ครับ ครับ
บอกให้เดินก็ไม่ค่อยเดิน
วิ่งเลือดมันตัน คราวนี้เนี่ยเนี่ยผมต้องจี้เส้นเลือดให้มันวิ่งแล้ว
มิน่าถ้าพ่อมันบวมมันปู่
ครับ เหมือนกับการจะเป็นโรคไตนะมันบวม
แกกินยา
กินยาโรคไตป่ะ
บอกค่ะยายามีหลายตัว
อืม เนี่ยเห็นไหมเวลาผมเหยียบเนี่ยมันไม่ไม่ขึ้นเลยเห็นไหมเนี่ย ขอบคุณอำพลนะครับที่เป็นสื่อกลางเด้อ ขอบคุณอำพล channel
ได้เจอปู่เทพยินดีมากๆเลย
หากแม้นใครดูคลิปอำพลอยู่เจอคนป่วยคนอะไรก็แชร์แชร์แชร์ไปให้เพื่อนฝูงดูได้นะครับ ของปู่บอก ตึงไหมคุณตา
หย่อนลงเยอะเลย
อำพลครับ อ่อนลงเยอะแล้วครับ
อ่อนลงเยอะเลย
ดี
จากจากที่ว่า แข้งขานี่ตึงไปเบิดเนาะนี่อ่อนรู้สึกว่าผ่อนคลาย
ผ่อนคลายแล้ว
ตอนตอนแรกอยู่เหยียบเลยมันจะตึงมากเลย
ตอนแรกพ่อแทบจะก้าวขาบ่ออกอะ
จะเจ็บ
คือมันแข็งมันตึงมันเส้นมันตึงมันยึดไปหมดอ่ะ
แต่ถ้า มันร้าวคือตรงสะโพกนี่ครับขึ้นคอ
ตอนนี้รู้สึกดีแล้วใช่ไหมตา
เบาเบาไปเยอะ
เบาเยอะแล้วอำพล
เป็นบุญพ่อเลย
มาไกลจากขอนแก่น
ระยะทาง
สองร้อยกว่าโลมั้งถึง
ไม่ใช่ ตัวแปรหรือปัญหาอะไรกับพ่อเลยคือแค่ได้ยินคำว่าปู่เทพ เท้าทองแดงรักษาเส้นนี่พ่อก็หายแล้วดีใจ ที่กำลังใจมาเต็มร้อยนะพ่อเนาะมาถึงแล้วยิ่งมั่นใจอีก
ผม นั่งสมาธิผม พยายามที่จะ ให้เทพองค์ที่เก่งๆตาจิ๊บๆเดี๋ยว ดึงผมให้ไปสู่ จุดนั้นด้วยผมอธิษฐานอยู่ตลอดเวลา
เจอปู่เทพจนได้นะตา
ผมบอกว่าเจอปู่เทพแล้วผมร้อยเต็มเกินเกินร้อยฮะ ใช่แล้ว
บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดว่า ยันแมวเข้ามานะน้ำมันบูเนี่ยพวกงูบอกนั่งนั่งลืมหนาลืมหลัง แม่หมาบางทีนั่งบ่เห็นเลย
ถือเครือเขาหลงแล้วเจ้า
ตื่นยังบอก
เครือเขาหลง
ผ่านกับว่ามันมีพ่อในเครืออย่านั่งแล้วเครือจะตัวอยู่
<laughs>
นั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลย
โอเคครับเอามากกว่านี้ไม่ได้แล้วเส้นเลือดจะแตกมาประคองคุณตาแล้ว
มือไม่ต้องเหรอปู่
เออเดี๋ยวผมประคองคุณตาให้นะ
มือไม่ต้องสิ
เออครับมือไม่ต้องครับคุณตา
มันไปเอง เดี๋ยวต้องกินก่อน
ดูเองได้วะเนี่ย
อย่าวางอย่าวางระวังนะระวังลื่นนะครับใส่ถุงเท้าคุณตาก่อน
แค่นี้ฮะ
เดี๋ยวสักครู่สักครู่นะครับ
โอ้เบาไปเยอะเลย
เบาเล่นมาก่อน
ครับ
ตาเทพเหรอคะ
ปู่เทพครับ
ปู่เทพ
ครับยังแขกเยอะยังเต็มสำนักเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
สวัสดีครับบ่าวสาครับ นันเดอร์ต้อไม้ไผ่เอาไปปลูก ใส่รถเลยเด้อ ครับ คุณตารู้สึกเป็นไงมั่ง
เบาเบาเบาครับ
เบาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เบา ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณนั้น
ครับค่าน้ำมันคงไม่กี่บาทมาสะสมเงินคนแก่ไว้เด้อ แล้วก็
ผมจะผมเตรียมเตรียมสมนาคุณปู่อยู่ว่าจะเตรียมเท่าไหร่
<laughs>
ให้ปู่สบายสบายเลย
ขอบคุณคุณพี่นะครับพาคุณตามาหาผมครับไปเจอตะกั่วก็ก็ก็ได้ตะกั่วนะครับไปเจอเพชรก็ได้เพชรไปเจอทองคำก็ได้ทองคำนะครับขอบคุณสำหรับที่เชื่อปู่เทพเด้อ
ผมจะได้ หลายๆอย่างทุกอย่างที่ปู่ให้พรสาธุ
ครับ ให้ออยเตียนเมียนบานนะตา
ครับครับครับ
ครับมีโชคมีชัยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนประคองคุณตาไปนั่งเก้าอี้เลย คุณตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนให้กราบเท้าปู่ก่อนเพราะตั้งใจไปแล้วว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไปถึงบ้านก็สงสัยจะ
สาธุครับ เลยว่างั้น
แปดเก้าสิบ
คุณตาเชื่อผมมากเลย
ดีดีขึ้นเยอะไหมพ่อ
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะดีทีเดียวนะไม่ได้ไม่ได้แกล้งพูดนะ
อืม
ขาเมื่อก่อนเราเคยตึงใช่ไหม แล้วมัน
แค่
มัน
แทบจะยกไม่ขึ้นมันจะตึงแข็งไปเลย
ใช่มันตึงมันแล้วก็มันมันปวดร้าวมาที่สะโพกแล้วปู่ก็
ตอนนี้อ่อนแล้ว
ปู่ก็มาเหยียบให้มันก็คลายออกไป
พ่อไม่จะเป็นไม่ไม่ต้องใส่แมสก็ได้นะจะได้หายใจสะดวกถอดเลยครับถอดเลย สบายใจได้พ่อเนี่ย เวลาหายใจออกมันจะโล่งเอาอากาศเสียออกไป เราไม่ต้องหายใจเข้าคืนไง
กลัวโควิด
ไม่ต้องกลัวว่า
<laughs> นี่
ไม่มีนะครับ หายไปแล้ว
ผมเคยเป็น
เอาร่างกายก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผม ผมถูกค้างอยู่สิบกว่าวันเนี่ย
แต่ก่อนแกเป็นมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พี่อำพลสุรินทร์ทีวีบ่าวเชียงคานตอนนี้คุณตาว่าเบาขึ้นไปเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เบาขึ้นเยอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขาผมเกือบ เกือบปกติแล้ว
ปกติแล้วเป็นบุญ
บุญจริงๆฮะเพราะว่า เวลาเข้าสมาธิที่ไรผมก็ต้องอธิษฐานถึงถึงหมอที่เก่งที่สุดอ่ะ พอดีมาเจอโดยบังเอิญจริงๆที่
โอ้
เป็นเป็นเพราะว่าบุญเก่าที่พ่อได้ทำมาได้มาเจอปู่เทพพอดี
ครับใช่ใช่
เป็นบุญที่ทำร่วมกันมา
มันเกี่ยวโยงกันอยู่
เกี่ยวครับเกี่ยว
แต่ปู่ถ้าถ้าปู่รู้ประวัติผมปู่
ขอ
จะรู้สึกว่ามีอะไรอะไร
เออเป็น
ที่ ที่ผมไม่ตายโหงอ่ะ
โอ
เพราะว่าผมตาย้ไปสามสิบนาทีคิดดูดิผมฟื้นมารอดมาเนี่ย
โอ
ผมว่าผม้ก็คิดว่าคงมีบุญอยู่เยอะอยู่
ใช่ครับ จากนี้ไปพ่อก็ จะดีวันดีคืนแน่นอน เพราะว่ามาเจอปู่เทพแล้วเพราะว่าเป็น
ขอ
อืม
บุญที่ผูกพัน
ขอให้ผมหายได้ขับรถมาหาปู่ได้สบายสบาย
ด้วยกันมา ได้ครับ
สาธุ
ขอให้คุณพ่อหายไว
ครับขอบพระคุณมากครับ
โอเคครับ
ๆโอเคนะครับ
ครับ
ลูกสาวทำงานอะไรประทานโทษถึงได้พาคุณตามาได้วันนี้
ขายของฮะ
อ๋อขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับเฮงๆปังๆมีคนเข้าร้านเยอะๆเด้อ
ขอบคุณมากครับ
สุขภาพแข็งแรงด้วยอ่าประคองคุณตาครับ
นี่
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับครับ
นี่เขาก็ว่าจะรักษาอยู่ถ้าปู่ว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้
นะครับ
ยังไม่ว่างเลย
งานเห็นไหมบอกแล้วต้องนัดต้องนัด
ครับยังไม่ว่างเลยเคสคุณตาคนเดียววันนี้
ต้องมาอีก
เออ